คะในวันนี้ลูกชายสำเร็จการศึกษาระดับ ชั้นปวชใช่ไหมคะอยากให้คุณแม่เล่านิดนึงว่าน้องพัดเนี่ยเขาได้รับการดูแลจากคุณครูดีไหมโรงเรียนใส่ใจดูแลเด็กดีไหมอยากให้คุณแม่เล่าความประทับใจในการดูแลผู้เรียนของเราค่ะ
ก็ดิฉันร้อยตำรวจตรีหญิงจันยาคุณฉิมนะปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่โรงพักหนองยาป้องนะ ก็ ลูกชายชื่อนายโชติวัฒน์คุณฉิม เมื่อก่อนเมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ย เมื่อ3 ปีที่แล้วเนี่ย จบม.3 จากโรงเรียนอรุณประดิษฐ์ จบม.3 จากโรงเรียนอรุณประดิษฐ์ แต่น้องเขาเนี่ยก็คือเป็นเด็กพิเศษ คืออาจจะไปเรียนในสายอาชีพเนี้ยไม่ได้ เขาก็เรียนรู้ช้ากว่าเพื่อน แม่ก็เลยคิดว่าวิทยาลัยสารพัดช่างเนี่ย น่าจะเป็นแนวทางที่ดีกับน้องก็คือได้ปฏิบัติจริง แล้วก็เรียนน้องก็ได้มาเรียนก็เขาเรียนรู้อย่างมีความสุข
ค่ะ
มีความสุขแล้วก็อาจารย์นะดูแลอย่างดีเพราะน้องเนี่ยค่อนข้างจะลำบากในการเรียน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การไม่ค่อยสะดวกในการเดินทางมา ซึ่งทางวิทยาลัยก็ได้ความอนุเคราะห์คือช่วงเช้าอาจจะช้านิดหนึ่งแต่ว่าก็ให้ทันเรียนเพื่อน แต่น้องเขาก็เรียนรู้ได้ดีแล้วก็มีความสุข แล้วก็สามารถที่เรียนรู้มาได้ถึงจบ3 ปีเนี่ยค่ะ
ตอนนี้พูดง่ายว่าเขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ช่วยเหลือตัวเองได้
ใช่ไหมคะแม่แล้วก็สำหรับพัดเองเนี่ยมาโรงเรียนแต่เช้านะคะมาแต่เช้ากลับแล้วนะครับจะมีสัมมาคารวะนะคะแล้วเขาก็จะสามารถเข้ากับเหมือนเขาเป็นคนพิเศษเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะดูแลให้เป็นพิเศษนะคะแล้วก็สำหรับเด็กๆก็แล้วพัดมีความสุขไหมลูกเวลาเรียน ชอบไหมเวลามาโรงเรียนลูกชอบใช่ไหมวันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่มากๆเลยใช่ไหมลูกที่ให้ผมมาเรียนไหนพูดใส่กล้องสิว่า คิดถึงโรงเรียนไหมจบแล้ว คิดถึง เออ คิดถึงโรงเรียนใช่ไหมลูก แล้วพัดตั้งใจเรียนไหมลูกตั้งใจเรียนวันนี้จบแล้วดีใจไหม ดีใจ ไหนยิ้มหน้าดีใจดิ แล้วงั้นก็ต้องขอบคุณคุณแม่กราบขอบคุณคุณแม่นะคะลูกที่คุณแม่ ก็วิไลก็ดูแลช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่นะคะก็วันนี้ก็ยินดีกับคุณแม่ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะ ดีใจด้วยนะลูก
โอ้ยวัวน่ารักอ่ะ หนึ่งสองสาม รูปไปโหลดได้ที่นั่นนะคะ
เยอะอะค่ะผู้ปกครองค่ะหญ้าเยอะ พอดีเลยเอาไปเล็มหญ้าก่อน ให้เอาไปเล็มหญ้าก่อนกลับได้นะคะ
อันนี้เขาถ่ายวิดีโอนะคะเขาถ่ายวิดีโอนะคะ
เออ ไปไปมาอยู่หน้าดิ
ผ้าอะไรก็ได้ ไปค่ะ โอเค บ๊ายบาย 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 วิดีโอนะลูก ตั้งท่าได้เลย โอเค
สวัสดีครับผมสุทธิชัยรีธาศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนแก่งกระจานวิทยาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรี ก็ วันนี้ได้มีโอกาสมาร่วมยินดีกับนักเรียนที่ จบหลักสูตรทวิศึกษาจากแก่งกระจานวิทยาซึ่งจัดร่วมกับ วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี ซึ่งเป็นหลักสูตรที่เป็นประโยชน์นะครับโดยเฉพาะแก่งกระจานวิทยาก็ได้ เข้าโครงการทวิศึกษาเท่าที่ทราบนะครับตั้งแต่ปี 2500 น่าจะเป็นปีการศึกษา 2559 ก็ถือว่าผ่านมาเกือบร่วม 10 ปีแล้วนะครับก็ได้รับการเล่าขานบอกกล่าวจากคุณครูที่ ดำเนินการในสายงาน วิชาการหรือว่าสายหลักสูตรก็ถือว่ามันเป็นจังหวะเหมาะที่ เด็กๆได้ทางเลือกในยุคที่สายสามัญ อาจจะถึงทางตันหรือว่าการก้าวเข้าสู่อาชีพทางเลือกยากกว่าสายอาชีพ ดังนั้นพอมีหลักสูตรทวิศึกษาเข้ามาเกี่ยวข้อง จึงทำให้เป็นการสร้างโอกาสให้กับเด็กนักเรียนในกลุ่มที่ กลางๆหรือว่ากลุ่มที่อ่อน ซึ่งไม่ใช่วิทย์คณิตได้มีโอกาสทางเลือก เช่นแทนที่เขาจะได้วุฒิม.6 วุฒิเดียวจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน แต่เด็กกลุ่มนี้ซึ่ง เข้าโครงการทวิศึกษาก็จะได้2วุฒิคือวุฒิปวช หรือว่าประกาศนียบัตรวิชาชีพ ไม่ว่าจะเป็นสาขาการตลาด สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะครับ ก็เป็นสาขาที่สร้างประโยชน์ให้กับเด็กในการที่ทางเลือกในการได้ สมัครงานของเด็กๆที่จบหลักสูตรทวิศึกษา ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างในสมัยปี 2559 <coughs> แล้วก็ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนแก่งกระจานวิทยาในยุคนั้นก็น่าจะเป็นท่านผอ.ร้องมาเจียวหรือผอ.พิชิต อินจันทร์อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็อาจจะ เป็นช่วงรอยต่อช่วงนั้นพอดีทำให้เด็กๆมีโอกาสแล้วก็ ต่อเนื่องมาจนถึงยุคปัจจุบันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งที่สร้างทางเลือกให้กับเด็กๆ เมื่อปีที่แล้ว กระผมเองเพิ่งได้มารับตำแหน่งที่แก่งกระจานวิทยาก็จังหวะ ได้มาร่วมงานยินดี เด็กจบวุฒิทวิศึกษา ปวช เมื่อปีที่แล้วครั้งหนึ่ง ในปีนี้ประทับใจครับ ก็เลยติดตามมาอีกเป็นปีที่2 ก็ ขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับการสร้างทางเลือกให้กับเด็กๆ ซึ่งโอกาสข้างหน้าของเขาจะเลี้ยงตัวได้ ก็อาจจะด้วยวุฒิทวิศึกษาที่เขาได้มานี้ ก็อาจจะเป็นไปได้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางณัฐิกา มูลตองคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์นะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเพชรบุรีค่ะ นะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์จัดหลักสูตรทวิศึกษาและหลักสูตรระยะสั้นเพื่อดูแลในเรื่องของงานวิชาการให้กับโรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะคะโรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์เนี่ยเป็นโรงเรียนกองทุน รุ่นที่2โดยในหลวงรัชกาลที่9นะคะซึ่งสิ่งหนึ่งที่โรงเรียนตระหนักมาตลอดนอกจากการสร้างผู้เรียนให้เป็นคนดีแล้วเรายังคำนึงถึง การพัฒนาผู้เรียนให้สามารถมีวิชาชีพติดตัวนะคะซึ่งสิ่งที่ตอบโจทย์ช่วยเราก็คือวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีได้อำนวยความสะดวกโดย จัดหลักสูตรทวิศึกษาให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะแล้วก็หลักสูตรระยะสั้นนะคะให้กับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นเป้าหมายก็คือทำอย่างไรให้เด็กมีทักษะอาชีพและได้เรียนในวิชาที่เขามีความถนัดความสนใจนะคะซึ่งในหลักสูตรระยะสั้นนั้นก็จะมี ในเรื่องของการประดิษฐ์ของชำร่วยนะคะเรื่องของการทำขนมอบอย่างนี้เป็นต้นนะคะส่วนมัธยมศึกษาตอนปลายนั้นหลักสูตรทวิศึกษาก็ในเรื่องของช่างยนต์นะคะช่างยนต์ซึ่งนอกจากจัดการเรียนการสอนในฐานศึกษาแล้วนะคะนโยบายหรือแนวโน้มในการพัฒนาเด็กให้เรามีทักษะมากขึ้นเนี่ยทางวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีเนี่ยท่านก็ได้หาสถานประกอบการเพื่อนำเด็กของเราเนี่ย ได้ไปฝึกปฏิบัติจริงนะคะในแต่ละรอบปีเนี่ยเด็กเราก็จะมีการพัฒนาทักษะขึ้นเรื่อยๆและในปีการศึกษา 2566 นี้เราก็ได้ทำข้อตกลงนะคะร่วมกันว่าทำอย่างไร นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายของเราที่เข้าร่วมโครงการทวิศึกษานี้จะได้มีทางเลือกนะคะในการศึกษาต่อในการที่จะต่อเนื่องไปถึงการประกอบอาชีพในขณะที่เด็กจบการศึกษาชั้นม.6 ไปเนี่ยใน2สาวิชาก็คือ คอมพิวเตอร์ศึกษาแล้วก็ช่างยนต์นะคะตรงนี้ต้องถือว่าเป็นการบูรณาการข้ามหน่วยงานที่ทำอย่างไรถึงจะพัฒนาศักยภาพผู้เรียนเนี่ยให้เขาได้ประโยชน์สูงสุดแล้วเด็กสามารถต่อยอดในการพัฒนาสู่พื้นฐานอาชีพต่อไปได้นะคะ ค่ะ สิ่งที่เราได้บูรณาการร่วมกันระหว่าง วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีแล้วก็โรงเรียนห้วยทรายประชาสรรค์นี้ก่อเกิดประโยชน์ในการที่จะพัฒนา ทักษะอาชีพแล้วก็ทักษะวิชาการให้กับเด็กซึ่ง ในตัวดิฉันเองแล้วความหลากหลายในการที่จะจัดหลักสูตรให้กับเด็กเนี่ยมันเป็นการตอบสนองการปฏิรูปการศึกษาด้วยนะคะแล้วก็ในอนาคตต่อไปคาดว่านะคะ ทางวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีเนี่ยน่าจะเปิดสาระ นะคะหรือหลักสูตรที่มันสามารถตอบโจทย์ในศตวรรษที่ 21 ได้เช่นในเรื่องของเทคโนโลยีดิจิทัลอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะก็ขอขอบพระคุณทางสารพัดช่างเพชรบุรีอีกครั้งหนึ่งที่ท่านได้ตระหนัก ได้สร้างเครือข่ายให้กับโรงเรียน มัธยมนะคะได้ให้ มีแนวทางในการจัดการศึกษาให้กับ เด็กๆมากยิ่งขึ้นเพราะบางครั้งในสายมัธยมแล้วมันก็จะมีแต่วิชาที่เป็นสายสามัญในสายช่างนี้ค่อนข้างที่จะจำกัดโดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กนะคะก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งสวัสดีค่ะ